สวัสดีครับ ถนนพรถ 10031 บ้านนาแหลมถึงบ้านถิ่น อำเภอเมือง จังหวัดแพร่ เป็นถนนที่ องค์การบริหารส่วนจังหวัด ได้รับถ่ายโอนจาก กรมทางหลวงชนบท 1 ใน 48 สายทาง เมื่อปีพ.ศ. 2546 ซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ได้จัดสรรงบประมาณ ซ่อมบำรุงและบำรุงรักษามาตลอด เป็นถนนที่บน บ้านถิ่นเชื่อมกับ ถึงอำเภอเมืองถึงตัวจังหวัด ประชาชนตำบลบ้านถิ่นตำบลสวนเขื่อนตำบลเหมืองหม้อ และตำบลตุ่นกวาวได้เป็นเส้นทางหลักในการสัญจรเข้าสู่ตัวจังหวัด ปัจจุบันสภาพถนนมีสภาพ ชำรุดทรุดโทรมตามกาลเวลา จึงมีความจำเป็นต้องดำเนินการปรับปรุงถนน เพื่อให้ถนนได้มาตรฐานในการสัญจร มีความปลอดภัย และสะดวกต่อประชาชนผู้ใช้เส้นทาง แต่งบประมาณขององค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่มีจำนวนจำกัด จึงขอรับการสนับสนุนงบประมาณจากสำนักงบประมาณสำนักนายกรัฐมนตรีเพื่อดำเนินการปรับปรุง รายละเอียดดังนี้
ขยายถนน เหมืองหม้อนะครับในครั้งนี้ซึ่งถนนเส้นนี้นะครับ มีประชากรทั้งหมดนะครับที่ใจนี่ก็หลายพันคนนะครับหลายพันหมู่บ้าน ซึ่ง ตำบล บ้านสวนเขื่อนบ้านแม่แคมบ้านนาคูหา รวมถึงบ้านพินบ้านพงศรี แล้วก็ มา แก้ถนนเส้นนี้ตลอดเพราะถนนเส้นนี้เป็นถนนกลางเชื่อมไปหาหมู่บ้านหลายๆหมู่บ้านโดยเฉพาะหน่วยงานราชการ อบจ.ก็จะถนนเส้นนี้เดินทาง แล้วก็ไปทางอำเภอไปทางจังหวัด ก็โดยเฉพาะถนนเส้นนี้ ตอนเจ้า จะมีคนมาแจ้งถนนที่จำนวนมากรถสัญจรหนักที่สุด นะครับเพราะว่า ไอ้ไป วัด ก็แจ้งถนนเส้นนี้ไปตลาดสดก็แจ้งถนนเส้นนี้ซึ่งตำบลเรามีสองตลาดสดนะครับ ตลาดที่หนึ่งก็คือตลาดสดวัดหลวงหม้อ ตอนเจ้า บ้านทินบ้านปงนะครับ ก็มาซื้อของที่ตลาดสดวัดหลวงหม้อเฮาถ้าตอนเย็นก็มีตลาดสดวัดสำเภานะครับก็เป็นตลาดสดของ ตำบลเฮาเหมือนกันก็มีคนมาซื้อ ในตลาดสดกับผ่านถนนเส้นนี้ โดยเฉพาะมาเจ้าอะครับ มาเจ้านี่จะมีรถนัก ส่วนหนึ่งก็มาส่งเอานักเรียน ที่มาโรงเรียนนี่นะครับโรงเรียนเฮานี่ เป็นโรงเรียนประจำตำบลนะครับ ส่วนหนึ่งก็มีผู้ปกครองมาส่ง ถนนเนี่ยความกว้างแท้ๆมันแค่4 เมตร มันบ่เพียงพอกับรถสัญจรครับ แล้วก็รวมถึงทางบ่รวมกับไอ้รางระบายน้ำมันก็เป็นถนนที่คับแคบ แต่ปัญหาที่ประสบจึงวันนี้ก็คือถนนมันแคบ แล้วก็เวลารถเนี่ย ด้วยความที่ว่าไอ้ความเจริญของหมู่บ้านนะครับเนาะก็ทำให้รถเนี่ย ใจสัญจรไปนัก แล้วก็โดยเฉพาะที่ปัญหามันเกิดถึงวันนี้ที่ชาวบ้านได้รับผลกระทบไปแต่ก็คือ ฝารางระบายน้ำก็เริ่มแตกแล้วครับโดยเฉพาะขอบเนี่ยครับขอบตลอดแนวเนี่ยเริ่มแตก แล้วก็จะมีส่วนหนึ่งที่เนี่ยให้เกิดอุบัติเหตุ ข้างก่อนกับรถมาล้มนี่ข้างหนึ่งรถมอเตอร์ไซค์โดยเอาล้อนะครับไป ลงตัดเตียว่ามันเป็นร่อง นะครับ ประสบมาแล้ว และอีกอย่างหนึ่ง ฝาเนี่ยมันหลวมนะครับ เวลารถสวนกัน รถคันหนึ่งจะไปเหยียบไอ้ฝารางระบายน้ำมันดังนะครับ มันดังสนั่นปันปื้นเลยคือชาวบ้านที่ว่าอาศัยอยู่สองข้างทางเนี่ยครับตกใจกัน นะครับเมื่อคืนตกใจกันเป็นแถวครับ การแก้ปัญหาเคยแก้เตี้ยครับเอาทรายเนี่ยเอามาถมตาข้าง เวลาฝนตกมันก็ไหลลงไปเหีย มันก็ดังจะเก่านะครับ ฉะนั้นก็ได้ของงบประมาณนะครับ ได้ประชาคมกันหมู่3กับหมู่8เขามาทำไอ้ MOU ร่วมกันว่าเขาอยากจะได้จะแก้ปัญหาไอ้ให้กับชาวบ้านในครั้งนี้ ก็เลยเอาผู้ใหญ่ เอกชัย อาจารย์สังคมนะครับรวมถึงไอ้สบต มาปรึกษากันก็เลยประชาคมกันหมู่3กับประชาคมหมู่3หมู่8กับประชาคมหมู่8คือความต้องการถนนเส้นเนี่ยเพื่อแก้ปัญหาทุกๆอย่างคือมันทันสมัยครับ เพราะว่าถนนเส้นนี้ใจประมาณ 30-40 ปีมาแล้วนะครับแต่ก่อนนี่ถือว่าเป็นถนนที่กว้างแล้ว นะครับ มาเดี๋ยวนี้มันบ่ใจละเพราะมันเป็นไอ้การพัฒนา หลายๆรูปแบบนะครับความเจริญของหมู่บ้านก็เลยทำให้ถนนเนี่ยเส้นนี้แคบ ไอ้ตังตำบลหมู่มอหมู่3กับหมู่8ก็อยากจะได้นะครับถนนเส้นเนี้ยขยายขึ้นทั้งสองด้าน การแก้ปัญหานะถ้าแก้แล้วนะครับ คาดว่าถนนเส้นนี้ จะ เวลาผู้สัญจรจะรับความปลอดภัยนะครับ ที่ผ่านมานี่ก็ถือว่าเป็นถนนที่กำลังชำรุดนะครับชำรุดหลายๆจุด นะครับต้องแก้ไขกัน และอีกอย่างหนึ่ง ถนนเส้นนี้มันสามารถ ขยายได้นะครับด้วยสังเกตพอขอบนะครับ มันเหลี่ยมนั่งเขาขยายไปได้พอสมควรแล้วครับ ก็ในครั้งนี้เพื่อชาวบ้านเขาจะได้ถนนที่เดินแล้วสบายปลอดภัยนะครับสำหรับคนที่ใจถนนเส้นนี้นะครับ มันตั้งแต่บ้าน สุนเคียนมา สุนเคียน บ้านแม่แขมบ้านนาคูหา มารวมถึงบ้านถิ่นปงศรีนะครับ ก็มาเส้นนี้ โดยตลอดเลย